ตอน iPad 2.0 ไง
อยากไปโดดร่มอ่ะ
ไปดิไปดิตีไปดิ ไม่หมายถึงตีที่โดดร่ม
ที่บ้านมีปะที่บ้านมีตีปะ
ฮะ ขอบคุณครับคุณซับตะไคร้แรกนะผมขอบคุณครับและบอสตะไคร้ครับ ถ้าใครไม่อยากเจอลิกะจังก็กดซับก็ได้นะ แบบไม่มี challenge แบบว่าเล่น PUBG ได้แชมป์แล้วแบบได้ sub บ้างหรอ แบบแข่งอย่างเงี้ยได้ชงได้แชมป์อย่างเงี้ย หนึ่งเกมอย่างเงี้ย เราไปตีที่ตู้ใช่ปะ
พาไปหน่อย
ที่ตู้เหรอ
ใช่มันมีที่จู ตีพาโดดนะ
โดดเลยโดดเลยไม่เอาโดดโดดเลยโดดเลย
ไม่เอากลัว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโดดเลยโดดเลย เข้าทัวร์เร็วไม่ได้มันเข้าไม่ได้ครับมันเพราะว่ามัน
อะไรอ่ะ
เราไม่ว่างเล่นอ่ะ น่าจะได้แข่ง PUBG ครับเย็นนี้ พี่ก็ทำรายการใน 2K พูดคุยกันเรื่องหญิงเรื่องหญิงโหมันไม่มีใครมาอยากเล่าเรื่องให้เราฟังทุกวันหรอก และเราก็คงไม่ทนฟังทุกวันหรอก แต่ก็ไม่แน่นะพวกมึงชอบอยู่แล้วอะเรื่องของคนอื่นอะเรื่องผู้หญิงอะอย่าใช้ว่าเรื่องของคนอื่นว่ะเรื่องของผู้หญิงอะ มันไม่ใช่เรื่องของคนอื่นหรอกมันคือเรื่องของผู้หญิงอะ พวกเราชอบอยู่แล้วอะ มันรู้อยู่แล้วอะ
ขอบคุณซนะคู
ขอบคุณอนุพุทธด้วยครับ 4084ครับผมแตงฟ้าสะพายครับอยู่ด้วยกันนะครับสะพายที่2มากเลยครับ
ไปแล้วไปยิ่งเจอกัน
แรงเกิน เรื่องจริงทั้งนั้นแหละ มันจะไม่รู้ อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้ละ เดี๋ยวหาวันเข้าก็ได้สักวันเสาร์แล้ว วันเสาร์แล้วกัน วันอาทิตย์อายุ16เยอะโอ้โหอายุ16ก็ไม่เว้นเหรอ อายุ16ก็ไม่เว้นเหรอ รักเธอได้สักที ลาก่อน บางทีเธอน่ะยอมใจเย็นๆแล้วฟังฉันสักหน่อย ฟังดีกว่าไม่ได้ฟังนานละ
พาไปตู้หลังโรงพยาบาลหน่อยขายของได้
ไม่เข้าโรงพยาบาลครับ
ตู้หลังโรงพยาบาลเอาตังค์
แอนตี้โรงพยาบาลไม่เข้าโรงพยาบาล บางทีเธอน่ะยอมใจเย็นฟังฉันสักหน่อย
ไป ไม่แล้วมันกระโดดไปยังไงให้มันไปไกลๆวันนั้นน่ะไปกระโดดแล้วมันไม่ไกลอ่ะ
บอกไงลืมแล้วด้วยอ่ะ น่าจะกดชิปกับ S อะชิป S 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 กับ S ค้างไว้อะ ไม่รอดดูทรงละ เวดีไม่ยังฮะ เอามันละ ต้องเข่าไหนวะคนดูเข่าโคเคนใช่ปะ ข่าวล่าสุดข่าวอะไรเหรอยังไม่ได้เปิดดูเฟซเลย ที่ยิงเด็กอะเหรอ ที่คนดูบอกปะ ยิงเด็กตาย23คนเหรอ บ้าปะวะ ไทยแลนด์ไง32คนแล้วเหรอ ใช่เหรอ เยอะ ขับรถก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดดู มันขึ้นทางไหนนะลืมละ หลัญญา บ้าปะวะ ผมเห็นคนทำเรื่องพวกนี้แม่งก็มีแต่ตำรวจเก่าทหารเก่าอะส่วนใหญ่นะหมายถึงส่วนใหญ่นะ ไม่ทหารเก่าก็ตำรวจเก่าอะ
อะไรอย่างนี้เก็บพวกโอเปียมหรือว่ากระท่อมอ่ะมันต้องใช้เข็มทิศเหมือนเห็ดไหมอ่ะ
ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ก็เก็บเหมือนเดิมอะแค่ขับพอไปเจอจุดแล้วก็ต้องขับรถเก็บอะ
อ๋อ แต่จริงๆไม่น่าอยากทำหรอกมั้งต้องขับรถตลอด
ปกติก็ยืนเฉยๆยังไม่ทำเลย น่าจะต้องโดดฝั่งนี้มั้ง
อู้ แล้วฝั่งนี้จะวิ่งยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงก็โดดตรงนี้ไงมันเป็นผาเนี่ย
หือ
แล้วกดอุ้มอีกทีก่อนกดอุ้มอีกที กดปล่อยแล้วกดอุ้มอีกทีก่อนมันจะได้กระโดดได้ กดอุ้มใหม่อีกรอบหนึ่ง ลองกระโดดได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ แป๊บนึงนะปล่อยลองปล่อยก่อน มันต้องทำไงวะคนดู ก็กดอุ้มก่อน กดปล่อยกดปล่อย ลองกระโดดลองกระโดด ได้ปะ
ไม่ได้
อ๋อกดอุ้มสองรอบพร้อมกันเลยปล่อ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 ย นี่อุ้มสองรอบยัง
ไม่ได้
ปล่อยก่อนแป๊บนึง อย่าเพิ่งรับนะ แป๊บนึงปล่อยก่อน
เอ้า
Microphone activated.
รับ ลองกดนั่งหน่อยดิ ท่านั่งอะท่านั่ง
แอบ
ได้ละ เดี๋ยวบอก
Microphone muted.
กดอุ้มสองทีก่อน
โอเค งั้นลองนั่งนี้
แป๊บนึง หาท่าอยู่
ไม่ได้
หาท่าอยู่
เหมือนลูกจิงโจ้อ่ะดูดิเหมือนลูกจิงโจ้อ่ะอันนี้ต้องคิงหรือว่าอะไรนะ
คลิกซ้ายปะคลิกซ้ายที
วิ่งวิ่งตรงไหนอ่ะ
ฝั่งนู้นตรงที่รถจอดตรงที่รถจอดตรงที่รถจอดข้างหลังตรงธงสีแดงอะ
กลัว
เปิดไฟก่อน
ไหนว่ารถจอดอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไปตรงที่รถจอดตรงนู้นอะขวามือข้างหลังข้างหลัง ตรงธงแดงอะ
อะไรปะ
ซ้าย
นั่นแหละตรงนี้เลยไง
ใช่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 
คือกลัว
คิดมาก กดชิป S ชิป S นั่นแหละ ได้เวลาดูนั่งดูข่าวละ ถ้าให้มันไวก็ W หลัง หน้าโคตรเยิ้มเลยวะ ดูด้วยมันเปิดได้เหรอ เดี๋ยวโดนดราม่าอีก เพจไหนอะ ไม่เปิดไม่เปิดผมไม่เปิดผมไม่เปิดอยู่แล้วผมเปิดดูเองอยู่แล้ว หืม
บ้านปิ้งอยู่ไหนอ่ะ
ฝั่งซ้ายๆปะ นะข้างหน้าเลยถูกละขวาหน่อยขวานิดนึง แหละตรงนั้นแหละที่เรามองกันนี่แหละ เฮีย สตีน มีข่าวแบบนี้ทุกปีเลยเนาะ เฮียแล้วยิงเด็กอนุบาลน่ะ
ไม่ลงได้ไหม
ได้ทำไงอ่ะ เฮียมีแต่ข่าวแบบนี้ทุกปีเลย
ผมไม่ได้สระถูกไหม
เหม็นเหรอ
อืม
เหม็นปากตัวเองหรือเปล่า
เหม็นหัวนั่นแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ฆ่ายิงตัวตายพร้อมเมียนี่ เผลอๆยิงเมียก่อนแล้วค่อยยิงตัวตายด้วยดูทรงแล้วอะ จริงๆแล้วเมียไม่ได้อยากตายหรอกดูทรงรู้เลย มันโดนมันตายแล้วนี่ เหี้ยมากเลยอะ แม่งเหี้ยเดี๋ยวแม่งยิงตัวตายด้วยนี่แหละ ในบ้านอ่ะ
นั่นน่ะสิในบ้านนะ
น่าจะโขดอยู่ข้างหน้าปะ นั่นแหละตรงนี้แหละที่มองไปแล้วถูกละ กด W เลยก็ได้นะปล่อยชิปเลยก็ได้ มันจะได้ลงพอดี ใช่ กด W เลย
ไหนยังไม่เห็นบ้านเลยเอาเสร็จแล้ว
เห็นแล้วนะที่รถจอด 2 คันอ่ะ
เออจะรอดไหม
เชี่ยแล้วพ่อแม่เด็กใครรับผิดชอบอ่ะ แบบนี้
เย้
พาไปเผารถหน่อยใช่อย่างน้อยก็ไม่ติดระเบียง
อย่างน้อยก็ไม่ได้ อย่างน้อยก็ไม่ได้ตายอย่างนั้นแหละ แต่การจะขึ้นให้เอง
ว่าผมเนี่ยข่าวแม่งมีอะไรแบบนี้ทุกปีเลย ยุคลุงอ่ะพูดตรงๆอ่ะ แบบเครียดไม่มีจะแดกอยู่แล้วคือแบบจะต้องมาเครียดเรื่องอื่นอีกอ่ะ
ดีวันหลังจะได้แบบไปลองหัดกับคนอื่นได้ไง
เปลี่ยนเรื่องของคนดู อะไรนะ
ถูกปะ วันหลังจะได้แบบลองไปหัดดูดกับคนอื่นได้ไง
เอาเลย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 
ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะกลับแลนด์แล้วนะครับ ทำอะไรต่ออ่ะ
ทำอะไรไปแลนไปทำอะไรอะนัดใครไว้อะ
ไปหาไอแวน
อ๋อ
ยังส่งข้อความมาดิ
Microphone activated. Microphone activated. Microphone muted.
โคตรลับไปหรอวะเฮียนี้ ไปพารถกัน
ไปด้วยไม่ได้เหรอ
ที่ขนาดจริงๆผมจะกลับแลนด์อยู่แล้วผมแบบไปยืนเฉยๆ แล้วแม่งเสือกทักมาพอดีเลย
ด้วยไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
ไปด้วยไม่ได้เหรอ
ได้ทำงานแก๊ง
อ๋อใช่เหรอ
ใช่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  ป่ะ
ทำด้วยดีอยากช่วย
ไม่ได้อย่าโดนแก๊งไอ้นั่นเขาไม่ให้ใครมาช่วยเวลาแก๊ง
อ๋อ
กฎของแก๊ง จริงนะเนี่ยไม่เคยเห็นใครไปเป็นแบบว่าผู้หญิงแก๊งอื่นอยู่แลนด์ว่าไม่มีเลยนะ
ไม่ไงก็เต็มใจช่วยไงจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไง
เขาไม่ให้ทำ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ
แอบดูไม่ได้เหรอ แบบอยู่นิ่งๆแบบไปแอบดูอย่างงี้ก็ไม่ได้ใช่ปะ
แอบดูไกลๆได้แต่แบบแต่จะเจอหรือเปล่าไม่รู้เพราะไปทำงาน
ใช่เหรอ
ได้แล้ว
อยากไปด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดนด่า
ไม่อยากไปด้วย
ไม่ได้โดนด่า
อยากไปด้วย
คนในแก๊งไม่มีใครทำเลยเดี๋ยวโดนด่า
อ้าวตีมกลัวอะไรอ่ะตีเป็นลูกคนหนูอ่ะ
โดนด่าเดี๋ยวโดนด่าไม่ได้ไม่ได้
ไม่อยากไปด้วย
เขาห้ามจริง
อยากไปด้วย
ไม่ได้
แต่จะไปอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เร็วๆอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
จะไป จะไปด้วย
อย่างนี้อย่างนี้
แต่อย่างนี้อ่ะ
เร็วๆเร็วๆอย่างนี้อย่างนี้
จะไปด้วย
ไม่ได้
จะไป
ไม่ได้ไม่ได้ลงเลยลงเลย
อยากไป
ลงเลยลงเลยลงเลย
จะไปด้วย
ไม่ลงใช่ไหม ไม่ค่อยอยากยิงผู้หญิงเลยนะ คือแบบ ไม่ค่อยอยากยิงเลย ไม่อยากยิงเธอเลย
ไปด้วย
ไม่ได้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 
เอาไปด้วย ไปด้วย
สัตว์เลยเนี่ย
ไปด้วย
ไปได้เจอกันครับอย่ามาหาใหม่
เอาไปด้วย
ไม่ได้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 แก๊งห้ามเจอกันครับเจอกัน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  เดี๋ยวก็ตีแล้วเราเตรียมของให้แก๊งตีเถอะ
เอาไปด้วย
สู้ๆนะ ก็อยากเฟี้ยวมาผมก็อย่าลืมกดซับกันนะครับ ผมละอิจฉาบุญวาสนาพี่จริงๆเหรอ เป็นบางครั้งเลยพี่ผมเลิกแล้วครับ ผมมีคาถาให้อ่ะเอาไปใช้แล้วกัน พุทโธ เป็นสังฆัง ต้องเกาเนี่ยเอาไปใช้แล้วกัน ช่องเช้าช่องเย็นอ่ะให้พ่อแม่ฟังอ่ะ ลองดู ลองดู